ปิดไปกันปิดไปกันเริ่มแล้ว <laughs> กูเป็นอีกแล้วไอ้เหี้ย คนเหี้ยอะไรดวงสวยขนาดนี้วะ
ลุย
<laughs> ทำทรงทำทรงไอ้เหี้ย มีเพื่อนห้าคนนีสันเล่นยังไงอะเงี้ย ทำไงดีอะคนดูทำไงดีอะคนดู
ยังไม่มีใครตายเลยดีกว่า
เย็ดเค
เดี๋ยว
วันนี้
อย่าสงสัยใครครับ
มีคนบริสุทธิ์แล้วสามคน จำเพียงแค่นี้
อะไร
แต่ทำไมกูไม่เห็นเขียวอ่ะ
ไอ้ปอ เฮ้ย
คือยังไงวะงงวะ
ไอ้ มิกสีชมพูทำ quest ขึ้น
อุ้ย
ไอ้ตูมสีส้มทำไอ้สีน้ำตาลทำ quest ขึ้น แล้วกูทำ quest ขึ้น จบแค่นั้นแหละ
ปอไอปอก็
ไอ
เดิน
ปอตามกูต้นเกม
เอ้ากูตามแต่กูไม่ได้ทำที่อะไรกูเป็นคนดีขนาดนี้ไอ้เหี้ยให้กูจะทำ
เราอยู่กันสามคน ทุกคนทำ quest ขึ้น แค่นั้นแหละ
ไอปอว่าล่ะถ้างั้นอะลองสักครั้งหนึ่งเชื่อกู
เอ้า
skip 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 skip
ก็กูทำ quest ไม่ถูกไอ้เหี้ยยังไม่เสร็จเลย
ไม่ ลองไอปอเชื่อ
quest ทำของไม่ถูก
กูลองไอปอ
skip skip
เลย
ไอปอ
กำลังทำ quest เลย
เออเหี้ยมีคนตายด้วยอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมันจะมาฆ่ากูแล้วไอ้เจ้าวีนไอ้สัส
บอกให้นะว่า
มึงจะฆ่ากูแล้ว
บอกให้นะว่ามีสามคนที่ปลอดภัย
กูใช่ไหม
ไม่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 
โอ้โหเหี้ย
ไม่เห็น ยังไม่เห็นมึงทำยังไม่เห็นมึงทำ
เกิน
มาดูกูต่อไปมาดูกูมาดูกู ตามกู
มันไม่มาด้วยกันนะไอ้เหี้ยมันจะกักคุยเลยวะ ดึงแม่งออกกัน ไปด้วยกันดีไปด้วยกันดีไปด้วยกันดี ไม่มีทางไอ้สัตว์ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย คือว่า อีกห้องหนึ่งเหรอ เหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องสื่อ
ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสื่อไม่ต้องสื่อไม่ต้องสื่อ
อะไรวะไอ้เหี้ย
พวกกูอยู่กันสามคน
เงียบเงียบเงียบไม่ต้องเงียบไม่ต้องเงียบแล้วโหวตเลยเนี่ยแหละ
มึงสติ๊กกัน
เออใช่เหรอวะไอ้เหี้ยโดนพูดดิเหี้ย
เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบแล้วโหวตเลยเงียบแล้วโหวตเลย
ดูพวกมึงทำดิเหี้ยกูไม่ทำอะไรเลยมึงได้หมดกูอ่ะเหี้ยดูดิ
เงียบเงียบแล้วโหวต
ดูดิไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรวะโอ้ดูดิ โอ้
บอกเกิน
ตัว
เกิน
เถอะ
เองซะตัวเองซะ
ไอ้เหี้ย เกิน
ไม่ก็กูรู้ไงเพราะว่าพวกมึงอ่ะจะเดินด้วยกันสามคนกูก็เลยยอมเดินแยกเพราะว่าฆาตกรมันต้องมาแยก
กูบอกแล้วเป็นในปอ
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยต้องเป็นในปอไอ้ควายมันจะฆ่ากูตอนแรกไอ้ที่แต่มันไม่ฆ่า
โอ้ยเสียใจ
กูมาแก้ไฟเสร็จแม่งจ้วงหลังเลย
เออเครียดไว้เหี้ย
ตอนแรก
โคตรเร็ว
เออกูเป็นอีกแล้วเหี้ย
โอ้โห
กูเป็นอีกแล้วอ่ะ
เกมดีไอ้
เออนักสืบก่อน ตัวไงวะเพื่อน
ไม่นะไม่นะเพื่อนดี
เฮียนักสืบกูตายกูทำไงดีวะ
ไดเซอร์
เอ้า
ไดเซอร์จ๋า
แต่ตอนแรกอะที่กูออกมากับไอเดียไอ้เฮียคืนประตูมันปิดแล้วกูก็อยู่กับแม่ง แต่ทีเนี้ยพอ
ไอ้กูเห็นไอ้ตูมออกไปอีกทางนึง
เอาออกซิเจนมานี่ใช่ไหมกูก็เลยแยกกับมัน แล้วมันก็พบเป็น
วีน
ไอ้ตู
ศพเลยอะไอ้เฮียพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยวีนไม่พูดอะไรนะไอ้สัตว์
เอ้ากูผิดอะไรอ่ะ
โคตรตึงไอ้เฮีย
ก็กูเดินกับก็มึงเดินไล่กูอยู่ไอ้สัตว์มึงไม่พูดนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ โอปอเมื่อกี้มึงได้ไปกับไอ้ตูมป่ะไอ้ตูมได้ตามหลังป่ะ
กูไม่ได้ไปกับไอ้ตูมเฮียกูแยกกับกูเพิ่งแยกกับไอเดียไปตอน
ไม่กูเดินไก่ตุ้ม กูเดินไก่ตุ้มอยู่
คือตอนแรกคือตอนแรก
ที่ไอออกซิเจนไอเนี่ย
ตอนแรกคือตอนแรกคือตอนแรกคือกูกับมึงอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วโดนขังกูก็เลยแยกทางนึงแล้วเนี้ยกูก็ไปเจอไอวีไง
แต่เนี้ยกู
ไอ้ตุ้มดู
ไม่เจอใครเลยเฮียอันนี้มึงบอกใครกัน
ห้องกล่อง ไม่ได้โหวต
ไม่ก็เมื่อกี้กูเห็นอีกคนนึงอ่ะอยู่กับกูเว้ยก่อนที่ไอเดียจะตายอ่ะแล้วกูก็นั่งทำ quest จนกูลืมเลย
เวลาน้อย ที่เวลาน้อยเกินอ่ะปอมึงต้องปรับเวลาหน่อยละ
มันเออเดี๋ยวลองปรับเดี๋ยวลองปรับปิดเลย
เนี่ยนักสืบกูตายไอ้เหี้ย
ไม่ไว้ใจตูม
อ๋อไอ้เหี้ยจบละ ไหมเป็นไหม ปอเป็นไอ้ปอเป็นไอ้เหี้ย
พอเป็นก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
ปอเป็น มึงทำไมมึงปิดประตูขังกูในห้องใหญ่
กูปิดทางตรงไหนกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยกูเดินมากับใครก็ไม่รู้แล้วก็ไปกด report ไอ้เฮีย
อ้าวเรียบร้อย
ไอเวนเมื่อกี้มึงได้ไปทางไหนนะมึงไปทางตรงปะ ทาง
เออ
เหี้ยเหรอวะเหี้ยไม่ถูกอ่ะกูรู้แล้วใครเป็นกูโหวตเลย
กูไป
อะไรวะ ใครวะ เออเอาเฮียแล้วมันเป็นกูอะกูไม่ได้ทำเฮียเลย โอ้ยเฮียดูพวกมึงทำนะไอ้เฮีย
มันต้องใช่แหละ
มึงฆ่ากูไง
ที่มิกโหวต
นี่ไอ้
ว่า
กู
เหี้ยนี่อะไรนะปิดประตูปุ๊บ
ไม่ กูแบบ กูทำ quest จนกูลืมเลยว่ากูมากับใครบ้าง
เออก็ตัดคลิปได้เฮียก็ตอนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไอ้
subscribe ช่องนี้เซโรวิวนะครับคำอยากไว้พูดตามกันนะเออไปแล้วบ๊ายบาย